โอ้โห กูนี่ตีเลือดแทบหมดไอสัตว์เหลือแค่หนึ่งโอ้โห ตังกูเพิ่งมีอยู่แปดแสนไอ้เวรเอ้ย แปดแสนหกโอ้โห หนึ่งล้านกูจะมาซื้อเนื้อตัวเองทำไมวะหยิบไป โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกลับไปร่างเดิมเลยโอ้แม่งไอเด็กแว้นแม่งโอ้แม่งตีแรงชิบหายเลยสัตว์เอ้ย เกือบตายโอ้โห แล้วอันนี้เนื้อใครเนี่ย โอ้ตีเกือบตายเหี้ยเวน กู เหนื่อยใจจริงๆเออกูไม่น่าเกิดเป็นปีศาจไม่เชี่ยอันนี้เด็กแหวนจริงไหมเนี่ย แล้วถ้ากูไปสู้กับ random God นี่กูจะตายไหมเนี่ย กูก็ไม่สู้อยู่แล้วแหละแต่กูแค่อยากลองพูดเฉยๆอ่ะเออ เฮ้ยเฮ้ ข้าจะมากินพื้นที่แถวนี้ใครก็ตามที่มากินที่มาอยู่ที่พื้นที่แถวนี้มันจะต้องโดนกินอย่างนี้งำ อร่อยเลยกูโอ้โห มันจะเป็นพื้นที่สีแดงถึงตรงนี้ ฉันจะกินให้หมด เอาหายไปแล้ว กินแม่งใหม่เลย มันจะทำ damage ต่อคนรอบข้างอะนะ เอาเลย นี่ ฉันเห็นไอ้ปีศาจเจ้านั้น เลื่อนเหลือหนึ่งกูก็เลยไม่อยากจะกินมันนะเพราะว่ากูอ่าฮะหล่อที่เหล่ท่อ กูก็ไม่ได้เหล่เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าข้าคือ Data Eater ใครก็ตามที่มี Data ที่ กูจะแดกแม่ง อย่างไอเวนนั่นที่แม่งขอทานอยู่นั่นแหละกูจะไปแดก Data มันแล้วกูก็จะขโมยของที่มันต้องการแล้วมันก็มี กูได้ยินข่าวว่าแม่งมีมงกุฎกูก็จะขโมยมันแหละเชื่อกูจะแดก Data มันขโมยมงกุฎแม่งมาเฮีย ฮ่าฮ่าแกโดนขโมยมงกุฎแล้วมึงไม่มีมงกุฎด้วยสัตว์เอ้ยเฮียแม่งผิดตัว ไอ้เวนไอ้เชี่ยอันนี้ที่ ที่ครับรับของ ruler เหรอวะเนี่ยโหเฮียเอ้ย ruler เอ้ย กูฆ่ามึงได้ไหมเนี่ยต้องการหัว ruler สอง ดวงวิญญาณ ruler อีกสอง แล้วก็ขวด ruler อีกหนึ่งขวดพระเจ้าอีกหนึ่งโอ้โห ruler เอ้ยกูฆ่ามึงได้ไหมเนี่ย อย่างน้อยกูแค่ขอฆ่าเลยวะไอสัตว์ไม่ได้เอาตัวจริงๆไปนะ ถ้ากู ถ้ากูขอดวงวิญญาณมึงจะได้ไหมอีกสักอันนึงอ่ะแล้วกูค่อยไปหา ขวด ruler เองอ่ะเออมันมีตามเกิดอยู่ทำไมมึงไม่ให้กูวะ เหี้ยมันขับยากมากเลยนะ แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยอะคูเลดาอะไฟเดฟอนบาอ้าวฮ่อฮ่อเหี้ยอะไร ครั้งนี้แหละ กูจะมาทดลองกับเด็กแว้นกากสุด กับเด็กแว้นโหดสุด ฮ่าฮ่า ข้าจะฆ่ามันให้หมดเลยเพราะว่า ได้ข่าวว่ามันสามารถตีปีศาจเกือบตายได้นี่ฮึมแข็งแกร่งเหมือนกันนี่นี่ ขอแดกก่อน อืม ฮะนายคนสุดท้ายแล้วไอ เด็กแว้นแสง เด็กแว้นแข่งกล่องแสงแกน่ะก็ได้แค่เป็นเด็กแว้นแหละ พอโดนกูฟันที่ก็เจ็บตายแล้วมึงอะฮะ ฆ่ากูมันก็ตายด้วยซ้ำ ไอ้เชี่ยมาตีไปกี่ตัวมันน่าถึงได้แปดแสนอะฮะไอตัวปีศาจอะกูได้ยินนะเว้ยเฮีย กูอะเป็นนักส่องทางไกลเกี่ยวอะไรวะ แม่ง ก็กูกลับบ้านแหละโอ้ บ้านกูก็อยู่ทะเลทรายเด็กไงไอสัตว์กูเดินไกลด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย เดินไกลอีกแล้ว เนื้อเหี้ยอะไรมันอย่าไปสนใจมันปัญญาอ่อน อืมโอ้โหกู damage เละลดลงเยอะมากเลย เออกูตายดีกว่า กูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย แม่งกูกลับบ้านไปอาบน้ำแหละ อุ้ยโอ้โหเห็นเจ้าของบ้านกูรีบเลี้ยวเลย แม่งไม่ใช่แค่เจ้าของบ้านด้วยไงแม่งเจ้าของพื้นที่ด้วยนะ เข้าบ้านแบบถูกระเบียบ เข้าบ้านทางหน้าต่างเนี่ย ไปอาบน้ำแหละ อาบน้ำแหละโอ้โห Random God ตอน ที่ยังไม่เป็น Random God ตอนเมื่อก่อนนั่นแหละ โอ้โห โอ้กูไปอาบน้ำอีกแล้วเจอเด็กแว้นทุกวันกูก็ตายดิเลือดมีแค่นี้โอ้โหไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย อาบน้ำนะ เออ อาบน้ำเสร็จแล้วเด็กแว้นพวกนั้นแม่งเก่งชิบหายเลย ตัวสุดท้ายนี่แม่งโคตรเก่งแล้วก็ไม่มีทางสู้ด้วยมีแค่หมัด เราจะทำอะไรกันดีเนี่ย โอ้โห อย่างที่เราต้องตายแน่นอนเลยถ้าไอเด็กแว้นมาบุกบุกบ้านเรา อย่างดีนะมี เจ้าของ เจ้าของพื้นที่บอกห้ามมาฆ่าคนแถวนี้ ไม่งั้นกู นอนโรงพยาบาลแน่ <coughs> แถวนี้มีอะไรให้กินมั่งเนี่ยไอสัตว์จะกินแดกต้นกระบองเพชรเลยเหี้ยไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวไปต้องถามร้านแหละ ร้านนี่เขาก็ถามเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทางร้านก็ อย่างนี้กล่องสมบัติล่าเยอะเนาะหลายกล่องเลย แค่ว่าถ้าดวงดีก็จะได้ ถ้าดวงดีก็จะได้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาก็อยากได้ของดีเหมือนกันนะ อย่างเช่นกล่องพระเจ้าไง เขา ในในสมุดจดบันทึกของ โทเกะพระเจ้าเขาบอกเอาไว้ว่า เนี่ยนะ ถ้ามึงเปิดกล่อง พระเจ้าอะนะ มึงอะจะมีโอกาสหนึ่งในสามที่จะได้ ไอ เออ เชี่ยอะไรอ๋อลูกเต๋าอะเออมึงจะได้ลูกเต๋ามานะในกล่องพระเจ้า ซึ่งในกล่องพระเจ้า ก็จะได้ขวดพระเจ้าไว้ด้วยทั้งดังดีมึงก็จะได้ทั้งสองอันไปเลย ขาดคำขาดคำ แย่แล้วเนี่ย แล้วก็ กล่องพระเจ้าจะมีโอกาสเกิดหนึ่งในสามร้อยห้าสิบทุกๆสามสิบวิ ไง ได้ยินที่หนังสือตำรา ตำราพระเจ้าโทเกะเขานั้นได้ ได้บอกพวกเราเอาไว้แล้วว่า ลูกเต่าอันนั้นเราพวกเรานั้นมีโอกาสได้ซึ่งมันหายากมากๆ แต่ก่อนอื่นกูไม่อยากจะแดกขวดนี่เลยเดี๋ยวกูได้ตายแน่เลย ข้าจะต้องหามาให้ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม กูจุก เพราะฉะนั้นเราจะลองไปถามไอ้ คนเจ้าของร้านดู ว่ามันมีอะไรขายให้กูซื้อไอ้กูอันนี้มั่ง สักอย่างเออ มีกล่องเต็มร้านเลยแม่งอุ้ยอุ้ย พอดีได้ของผิดอันแล้วไอ้เหี้ย ขอกินก่อน นี่กินนะกิน อ้าย โอ้โหร้านมึงกล่องเยอะเกิน เฮ้ยเอาแหละเอ็งอะ มีอะไรขายมั่งเนี่ย อ๋อ ที่ผมมีอะเหรอเออ เอ้ย ไอ้จะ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  เครื่องเครื่องกูแม่งโอ้ดีเกิน อ่า คือร้านค้านะ จะมีเอออันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม ใช่แล้วมึงเป็นคนเปิดออกมานะ จะมีขวดน้ำมัน ขวดเลือด ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนขวด แล้วก็ขวดแสงกินแล้วหิวแสง ขวดน้ำกรดแล้วก็ขวดที่คูดูดกว่าน้ำกรด จะลองซื้อไหม ไม่มีอันไหนน่าซื้อสักอันเลยไอสัตว์กูมีแค่หนึ่งแสนบาท อันนี้แม่กูให้มานะเออแม่กูให้มายังเยอะเลย น่าจะเอาไปซื้อกล่องพระเจ้าได้แหละ แต่แค่กล่องโจโจ้มันปาไปสองแสนแล้วนะ โอ้โห มันราคาแพงมากเลย ถ้าฉันจะแข็งแกร่งขึ้น กล่องโจโจ้ก็อาจจะมีคำตอบ แต่ข้าว่าข้าต้องหลอก แม่ข้าให้ไม่รู้ว่าข้า ข้ามันอะชิ เพื่อไม่ให้แม่ข้ารู้ว่าข้านั้นยังไม่ได้ซื้อของ เพราะถ้า เพราะถ้าแม่ข้ารู้ว่าข้ายังไม่ได้ซื้อของ แม่กูก็จะเอาเงินคืนไงไอ้ไฟ มึงเข้าใจยังไอ้เวรเอ้ย เอาเลย เอาลองไปถามคนไร้บ้านดูว่ามีอะไรให้ซื้อมั่ง ไอเราก็ไม่ได้ค่อยโกหกซะด้วย เราไม่ใช่สายโกหก แต่เราคือสายยิ่งกว่าโกหก อันนี้เป็นไม่ใช่พวกเด็กแว้น แต่ยิ่ง ข้าบอกตามตรง ข้าอาจจะจบ แถวนี้ก็ได้ เห็นไหม แม่กูฆ่ากูตายเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่น่าเลยเวนตัดจบแบบละครไทย